มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะครูอัดนะคะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วกับ 3 นาทีกับบัญชีอย่างง่ายนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องพยายามจบให้ทันตามที่แคมเปญบอกให้ได้นะคะ 3 นาที หัวข้อวันนี้นะคะก็ จะเป็นหัวข้อที่อาจจะกระโดดข้ามเรื่องนิดนึงเพราะที่ผ่านมา 2-3 วันเนี่ยครูจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของบริหารเงินสดมาใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยอธิบายเรื่องการใช้แยกเป็นเทคนิค 4 สมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งถ้าใครทำได้อยากให้ทำจริงๆนะคะ มันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นก้อนเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ประเด็นของวันนี้เนี่ย บังเอิญได้อ่านข่าวหรือว่ามีการส่งต่อๆกันมาในไลน์นะคะ ซึ่งก็น่าจะต้องคุยกันแหละเนาะ แล้วก็ลองแชร์ไอเดียดู ซึ่งไอเดียของครูอาจจะถูกหรือไม่ถูกใจ ย้ำนะ ถูกหรือไม่ถูกใจบางท่านก็ลองฟังไว้หู ฟังหูไว้หูกันละกันนะคะ เรื่องของพร้อมเพย์นั่นเอง ไม่พูดต้องไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ก็จะมีกระแสว่า จะมีการแบบรวมตัวกันต่อต้านไม่ใช้ หรือว่ามีกูรูบางท่านออกมาบอกว่าใช้แล้วมันไม่ดีนะคะ ซึ่งถามว่าพร้อมเพย์มันดีหรือไม่ดียังไงบ้างเนี่ย พวกเราก็ต้องค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ถูกไหมคะกวดก็พยายามที่เอาตัวเองเนี่ยไปสมัครตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลย แล้วพยายามอ่านแล้วก็ศึกษา เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะไม่มีเรื่องมาเมาส์จะแย่นะคะ ดังนั้นตอนนี้มันจะมีฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งของภาครัฐนะคะ รัฐเองก็กระตุ้น เพราะว่าพร้อมเพย์หรือว่าตัวเก่าที่เป็น Any ID นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นแค่1ใน4มาตรการนะคะ ย้ำนะคะ1ใน4มาตรการ แต่ว่ามีอีก3มาตรการที่ยังไงยังไงก็ออกแน่นอน เพราะอันเนี้ยลงทุนไปเยอะมากนะคะ ดังนั้นพร้อมเพย์หรือว่าชื่อเก่าเขา Any ID เป็น1ตัวที่ออกมากระตุ้นก่อน โอเคไหมคะ ออกมาทำให้ฟังนะคะง่ายนะ ระบบการจ่ายเงินรัดกุมขึ้น โอเค ระบบการจ่ายเงินของประเทศรัดกุมขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการรัดกุมไม่ได้หมายความว่ามาบังคับใช้ทุกคนและทุกช่องทางจนขาดความเขาเรียกเป็นอะไรอิสรภาพของแต่ละบุคคลไม่ใช่เพื่อให้ระบบการจ่ายเงินรัดกุมขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อรัฐพูดอย่างหนึ่ง พนักงานปลายทางที่เป็นแบบพนักงานประจำที่ทำเงินเดือนนะคะทำงานเป็นเงินเดือนซึ่งเป็นส่วนมากของประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ว่าคนตรงกลางต่างหากที่รู้สึกนั่นก็คือผู้ประกอบการที่เป็น SME หรือแม่ค้าต่างๆต่างหากที่รู้สึกนะคะ รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องเสียภาษีมากขึ้น เห็นไหมคะฉันต้องเสียภาษีมากขึ้นเพราะเดี๋ยวรัฐบาลหรือว่าสรรพากรเองสามารถตรวจสอบได้ แต่พนักงานประจำอะค่ะคุณลองคิดง่ายๆดูนะคะเขาได้เป็นแม่ค้าลองฟังดูนะเขามีเงินเดือนเท่าไหร่เขาก็ต้องถูกบริษัทเนี่ยคำนวณแล้วก็หักภาษีไป ตัวเขาเองนะคะเขาต้องจ่ายภาษีอยู่แล้ว ดังนั้นกลุ่มที่เป็นพนักงานประจำนะคะที่ทำงานต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ไม่ได้กังวลเรื่องภาษีมากนะเพราะตัวเขาเองถูกหักทุกเดือนอยู่แล้วแต่เขาอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัย ฟังนะเรื่องความปลอดภัยพอมองเรื่องความปลอดภัยโอ้โหแซ่บมากเรื่องนี้นี่ อย่าได้ตั้งหัวข้อมาเถียงกันตายกันไปข้างหนึ่งซึ่งความปลอดภัยนะคะเรื่องนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนมันอาจจะปลอดภัยมากกับมันอาจจะไม่ปลอดภัยเลย ซึ่งรัฐบาลเองนะคะสรรพากรก็ออกมาพูดว่าจริงๆมันไม่ใช่แอปพลิเคชันมันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่เว็บไซต์มันเป็นเครือข่ายมันเป็นโครงการอะไรกับธนาคารอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งความปลอดภัยสูงมากทางสรรพากรบอกแต่เราก็ต้องคอยดูกันอีกทีหนึ่งโอเคไหมคะเราต้องคอยดูกันอีกทีหนึ่งนะดังนั้นควรสรุปไว้ก่อนว่า วันนี้และหลังจากนี้หากจะมีข่าวเกี่ยวกับพร้อมเพย์ต่างๆให้คุณฟังหูไว้หูแม้กระทั่งสิ่งที่ควรอธิบายดังนั้นสิ่งที่ควรอธิบายแนวกว้างมากๆฝั่งภาครัฐเองกระตุ้นออกมาซึ่งนี่เป็น1ใน4มาตรการย้ำแล้วนะมาอีกเดี๋ยวมาอีก3นะคะซึ่งยังไงก็ตามเขาไม่ถอนทับแน่นอนนะดังนั้นเขาก็จะกระตุ้นให้การจ่ายเงินของประเทศรัดกุมขึ้น พนักงานประจำและแม่ค้ามีผลกระทบที่แตกต่างกันคนที่มีสิทธิ์ที่จะต้องเสียตังค์มากขึ้นในอนาคตคือแม่ค้าต่างๆที่ไม่เคยยื่นภาษี 100% แต่พนักงานประจำเขาถูกจ่ายภาษีปกติอยู่แล้วดังนั้นต้องมาดูค่ะว่าคนที่ลุกขึ้นมาวีนเหวี่ยงต่างๆนี้เนี่ยเขาเสียสิทธิอะไรเขาเสียภาษีมากขึ้นอย่างพวกเราถ้าลุกขึ้นมาโวยวายโวยวายคือพวกเรากำลังจะเสียภาษีมากขึ้นในอนาคตแต่ถ้าเกิดท่านอื่นๆโวยวายเพื่อเขารู้สึกว่าเขาหวง สิทธิ์ ตัวเองนะหรือเขาหวงความปลอดภัยดังนั้นคุณต้องฟังโดยที่อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์แรงๆมากนักนะคะเพราะตอนนี้ก็ส่งกันมาเต็มไปหมดเลยนะคะกดก็ได้อ่านไลน์มาต่างๆนานาแต่ก็คือฟังเป็นกลางเอาไว้ก่อน โอเคไหมคะแต่ยังไงก็ตามเท่าที่เล่าให้ฟังถ้าคุณกำลังฟังอยู่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เมื่อก่อนน่ะยื่นภาษีไม่ครบ ไม่ได้ยื่นรายได้ทั้งหมดโอเคไหมคะต้องลุกขึ้นมาเตรียมตัววางแผนแล้วนะอย่างแรกเติมความรู้ไปก่อนวางแผนซะนะคะแล้วก็ต้องวางแผนว่าเราจะต้องทำธุรกิจต่อไปยังไงเนี่ยให้มันอยู่แบบสบายๆอ่ะนะคะไม่ต้องกังวลมากไม่ต้องนั่งกังวลว่าฉันจะโดนภาษีย้อนหลังหรือเปล่าคือทำให้มันถูกต้องไปเลย เพราะอีกสักปี2ปีอะค่ะมันต้องเข้าระบบหมดแล้วคำว่าปี2ปีไม่ได้หมายความว่าพอประกาศพร้อมเพย์ใช้ปุ๊บวันที่15นี้ทุกอย่างจะผุบๆไม่มีทางพลิกฝ่ามือยังใช้แบบหลักวินาทีแล้วเนี่ยคือการทำให้ระบบทั้งประเทศรัดกุมจึงเข้ามาเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือนและอาจเป็นปีนะคะทางสรรพากรเองเวลาไปอ่านนโยบายคุณลองไปดูสิคะเขาไปปักหมุดในปี62ทั้งหมดต้องสมบูรณ์61ต้องมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเกือบครบแล้ว60คือปีหน้าเนี่ยโอ้โหมาตรการต่างๆเริ่มทยอยใช้แบบ active จริงๆดังนั้นมันใช้เวลาเป็นเดือนและเป็นปีเรามีเวลาเตรียมตัวเห็นไหมคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะฟังในอนาคตไม่ว่าคุณจะรับฟังจากใครก็ตามกูรูท่านไหนนักวิเคราะห์ท่านไหนให้ฟังหูไว้หูเสมอเพราะทุกคนจะพูดจากมุมตัวเองรัฐ พนักงาน แม่ค้าโอเคนะคะอ๋อแล้วก็เรื่องลงทะเบียนของภาษีแม่ค้าลงได้วันถึงวันที่15นะคะลงได้ถึงวันที่15เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะมีน้องแอดมินคอยตอบ inbox เพราะตอนนี้ inbox ไม่ได้ตอบเลยนะคะวันนี้กดไปข้างนอกมาก็เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โห7 นาทีจนได้นะคะสักวันหนึ่งจะต้องพูดให้ครบ3 นาทีตามแคมเปญให้ได้เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราจะเรียนเรื่องบริหารเงินสดอีกครั้งหนึ่งเพื่อคุณที่ได้ไฟล์ไปคุณจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงในการคีย์ไฟล์ Excel นั่นเองโอเคเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับครั้งนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ